สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Farm Love with Animals กันนะครับ ซึ่งวันนี้ครับเราก็จะมาทำคลิปเจ็ดนกแก้วในประเทศไทยนะครับ ซึ่งเจ็ดนกแก้วในประเทศไทยนั้นจะมีอะไรกันบ้างนั้น ไปชมกันเลยครับ
ซึ่งตัวแรกนะครับก็คือนกแก้วโม่งนั่นเอง นกแก้วโม่งนะครับมีลำตัวสีเขียว จะงอยปากมีลักษณะงุ้มใหญ่นะครับ สีแดงสดด้วย บริเวณหัวไหล่จะมีแถบสีแดงแต้มอยู่ทั้งสองข้างนะครับ ซึ่งนกแก้วโม่งนะครับก็สามารถแยกเพศได้ตอนโตนะครับ โดยที่นกแก้วโม่งตัวผู้เนี่ยมันจะมีวงแหวนที่คอนะครับ ส่วนตัวเมียจะไม่มีนะครับ ต่อมานะครับก็คือนกแขกเต้านั่นเอง นกแขกเต้านะครับมีลักษณะที่หัวใหญ่ คอสั้น หางยาวแหลม ขนปกคลุมลำตัวสีสันสดใสนะครับ ส่วนตัวผู้เนี่ยลำตัวด้านบนสีเขียวลำตัวด้านล่างมีสีอ่อนอมฟ้าครับ
บริเวณอกสีชมพูแกมส้มครับ หัวสีม่วงแกมเทา หน้าผากมีแถบจรดไปถึงปลายตาครับ ตัวผู้ปากจะมีสีส้มนะครับ ต่อมาก็คือนกหัวแพรนั่นเองครับ นกหัวแพรนะครับเป็นนกแก้วขนาดกลาง มีลักษณะลำตัวสีเขียวครับ ใบหน้าและหัวสีชมพูสด แล้วก็ปีกมีแถบสีแดงครับ ตัวผู้นะครับก็จะมีแถบสีดำบริเวณรอบคอครับ และตัวผู้น่าจะเป็นสีชมพูสดกว่าครับ ส่วนตัวเมียจะไม่มีแถบสีดำรอบคอนะครับ
ต่อมานะครับก็คือนกหกใหญ่นั่นเอง นกหกใหญ่นะครับ มีลักษณะที่คือหางสั้น หัวโตลำตัวอ้วนกลมนะครับ และก็จะงอยปากใหญ่ด้วยครับ
เจอได้มากที่ภาคใต้ครับ โดยเฉพาะแถวๆชายแดนระหว่างประเทศมาเลเซียครับ ที่มาเลเซียเราก็เจอเหมือนกันครับ แถวๆนราธิวาสอะไรอย่างนี้ครับ ต่อมานะครับก็คือนกหกเล็กปากดำนั่นเองครับ ลักษณะนะครับ ตัวป้อม คอสั้น หัวโต ปากเล็กหนา และค่อนไปทางแบน ขนหางจะสั้นมากนะครับ ปีกพวกมันจะกว้างแล้วก็ปลายปีกแหลมครับ ปากก็จะมีสีดำนะครับ
ที่อยู่นะครับก็คือหมู่เกาะบอร์เนียว หมู่เกาะสุมาตรา ประเทศมาเลเซีย และประเทศไทยครับ เจอเฉพาะที่ภาคใต้นะครับ
ต่อมานะครับก็คือนกหกเล็กปากแดงนะครับ มีขนาดตัวเล็กเท่ากับนกกระจอกเลยครับ นี่ครับมันจะบินเร็วมากครับ พอเวลามันบินจะเห็นแค่จุดสีเขียวเล็กๆครับ แล้วพวกนี้เนี่ยชอบร้องเสียงดังมากเลยนะครับ ความพิเศษของนกตัวนี้นะครับ ปากบนมันจะเคลื่อนไหวได้อิสระเลยลักษณะคล้ายกับนกหกเล็กปากดำมากครับ แต่ว่าแค่ปากมันจะเป็นสีแดงครับ
ต่อมานะครับก็คือนกกระลิงหรือที่หลายคนเรียกกันว่านกกระแลครับ ลักษณะรูปร่างนะครับ ค่อนข้างเพรียว คอสั้น หัวโต ปากใหญ่หนาแข็งแรงครับ ปากเป็นสีแดงสดไล่ไปจนเป็นสีเหลืองอ่อน ปีกกว้างและปลายปีกแหลมครับ ถิ่นกำเนิดครับก็จะแถวประเทศจีน บังกลาเทศ อินเดีย แล้วก็ไทยครับ
คำเตือนก่อนที่จะจบคลิปนะครับ นกพวกนี้ไม่สามารถเอามาเลี้ยงได้นะครับ จนกว่าเราจะทำใบอนุญาตครับ เพราะเจ็ดชนิดนี้เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองครับ ถ้าข้อมูลไม่ครบตรงไหนสามารถเสริมให้ผมได้นะครับ โอเคครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรานะครับ คลิปหน้าผมจะทำอะไรนั้นอย่าลืมติดตามชมนะครับ แต่สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ